สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี คุมเข้ม มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างจริงจัง ทั้งตรวจวัดอุณหภูมินักเรียน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หลังพบว่ายังมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง และหลายฝ่ายกำลังเป็นกังวล หวั่นกลับมาระบาดระลอกใหม่ค่ะ หลังจากที่โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอีกครั้ง และหลายฝ่ายกำลังเป็นกังวลหวั่นกลับมาระบาดเป็นระลอกใหม่ ด้วยความห่วงใยในเรื่องดังกล่าว นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้มีหนังสือสั่งการไปยังโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง ห้า โรงเรียน และ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้ดำเนินการตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมินักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนอย่างจริงจัง เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในห้องเรียน ดูแลให้นักเรียนล้างมือบ่อยๆ จัดอาหารปรุงสุกใหม่ และหมั่นทำความสะอาดโรงเรียนสม่ำเสมอ รวมถึงให้สังเกตอาการของเด็กนักเรียนในห้องเรียน ถ้าพบเด็กติดเชื้อ ให้ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุป้องกันโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ที่ผ่านมานายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการไปยังโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ทั้ง ห้า โรงเรียน และ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว โดยกำหนดให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกคน มาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หลังจากเปิดเรียนแบบปกติมายังไม่พบนักเรียนที่มีอาการใกล้เคียงกับการป่วยของโควิด สิบเก้า เพราะทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้เตรียมมาตรการต่างๆไว้เป็นอย่างดี เช่นการวางจุดคัดกรองนักเรียนทุกคนด้านหน้าโรงเรียน การให้นักเรียนล้างมือด้วยเจล ตรวจวัดอุณหภูมิ หรือตรวจไข้ นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนก่อนที่จะเข้าเรียนได้ และได้มีการตรวจ เอ ที เค ของนักเรียนก่อนเปิดเรียนในทุกสัปดาห์ โดยให้ผู้ปกครองเป็นคนตรวจ และส่งผลให้ทางครูประจำชั้นเรียน หรือให้ครูประจำชั้นเรียนเป็นคนตรวจนักเรียน ส่วนกิจกรรมหน้าเสาธงทั้งการเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียน มีแนวปฏิบัติแนวเดียวกัน คือให้นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ ภายใต้มาตรการการเว้นระยะห่าง และใช้เวลาไม่นานในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการรวมตัวเป็นจำนวนมาก และเป็นเวลานาน หลังเลิกเรียนก็จะมีการวัดอุณหภูมิหรือวัดไข้ของนักเรียนก่อนกลับด้วย พร้อมทั้งให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียน ได้เตรียมห้องพยาบาล หรือสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน หรือ School Isolation สำหรับรองรับเด็กป่วย โรคระบบทางเดินหายใจ แยกจากเด็กป่วยปกติ และได้กำชับให้ครูประจำชั้น ได้คัดกรองอาการของโรคระบบทางเดินหายใจของนักเรียน โดยสังเกตอาการผิดปกติของนักเรียนหากพบว่าอาการป่วย เช่น ไอ มีน้ำมูก แม้ไม่มีอาการไข้ ให้งดเข้าเรียนจนกว่าจะหาย ที่ผ่านมานักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รวมถึงการพกเจลหรือแอลกอฮอล์เป็นของตนเอง แต่ในช่วงนี้ให้เพิ่มความเข้มข้นในการใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ขึ้นไปอีก เพื่อให้การเปิดเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นไปด้วยความปกติ สำหรับประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้น เนื่องจากผ่อนคลายมาตรการต่างๆ มีการเปิดกิจการและกิจกรรมต่างๆมากขึ้น เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงมีการเปิดประเทศ ทำให้มีผู้เดินทางเข้าประเทศเป็นจำนวนมาก จนพบผู้ติดเชื้อมากขึ้น ทั้งนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจมีการเพิ่มเติมมาตรการป้องกันโรค เช่นการสวมหน้ากากอนามัยไปในพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่ม การใช้ขนส่งสาธารณะทุกประเภท ต้องสวมหน้ากาก พร้อมแนะนำประชาชน รีบไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพิ่มเติม เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ช่วยป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตทำให้ลดการเข้ารักษาเป็นผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาล ซึ่งจะช่วยลดและป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตลงได้
ฝั่งนี้ได้นะ ฝั่งนี้ได้นะ วัดได้สองฝั่งเลยครับ วัดได้สองฝั่งเลยครับ
เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงทางเท้าถนนกาญจนาคมพร้อมติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้เกิดความสวยงามพร้อมก่อสร้างทางขึ้นสำหรับรถวีลแชร์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายให้นางเบญจนุชรัตนมณีผู้อำนวยการสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรี นายไพศาลวิเชียรผู้อำนวยการส่วนควบคุมการก่อสร้างพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมการดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงทางเท้าถนนกาญจนาคมตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยการดำเนินการดังกล่าวเป็นการก่อสร้างทางเดินเท้าโดยทำการรื้อถอนทางเท้าทางเดิมที่ชำรุดเสียหายและดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงทางเท้าพิมพ์ลาย ทำการขุดวางท่อระบายน้ำและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณหน้าคันหินทางเดินเท้าจำนวน เก้าสิบสี่ จุดพร้อมด้วยทางขึ้นลงของคนพิการโดยการดำเนินการในครั้งนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นว่าทางเท้าเดิมมีสภาพชำรุดและไม่ได้มีการปรับปรุงมานานนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจึงขออนุมัติจากสภาเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงทางเดินเท้าถนนกาญจนาคมตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยได้มีการออกแบบให้ได้มาตรฐานใหม่ของทางเทศบาลเมืองลพบุรีที่เน้นการออกแบบเพื่อทุกคนในสังคมให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยผู้สูงอายุและผู้พิการให้สามารถใช้งานทางเท้าได้อย่างเหมาะสม โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีต้องขออภัยพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวหากไม่ได้รับความสะดวกสบายในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่โดยการลงพื้นที่ติดตามและตรวจเยี่ยมการดำเนินการในครั้งนี้ทางนางเบญจนุชรัตนมณีผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีนายไพศาลวิเชียรผู้อำนวยการส่วนควบคุมการก่อสร้างพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้กำชับให้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการให้ตรงแบบและให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดพร้อมกันนี้ยังได้รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนในบริเวณดังกล่าวเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการป้องกันผลกระทบในการดำเนินการก่อสร้างโครงการดังกล่าวต่อไป ที่ผ่านมาเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายด้านการพัฒนาสาธารณูปโภคสาธารณูปการและโครงสร้างพื้นฐานโดยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและการบริหารงานจัดการพื้นฐานให้ครอบคลุมพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนตลอดจนรองรับและสนับสนุนการพัฒนาด้านอื่นๆเช่นถนนซอยทางเดินเท้าท่อรางระบายน้ำให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานและความปลอดภัยของท้องถิ่นและประชาชนพร้อมทั้งการส่งเสริมให้มีการพัฒนาระบบไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณูปโภคพื้นฐานอื่นๆให้ครอบคลุมพื้นที่และตรงความต้องการของประชาชนโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง และเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันรวมถึงช่วยลดการเจ็บป่วยที่รุนแรงหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ หลังจากผ่อนคลายมาตรการต่างๆทำให้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นโดยจังหวัดที่พบเข้ารักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นคือกทม ปริมณฑล จังหวัดใหญ่ และจังหวัดท่องเที่ยว ทั้งนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจมีการเพิ่มเติมมาตรการป้องกันโรค เช่นการสวมหน้ากากอนามัย และรีบไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยลดและป้องกันอาการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตลงได้ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ หอประชุมพิบูลสงคราม โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย นักเรียนของโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ คน ได้เดินทางไปเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง และเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในตัวนักเรียน และป้องกันการติดเชื้อในกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เป็นผู้ดำเนินการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ ทั้งนี้การฉีดวัคซีนให้แก่เด็กจะเป็นไปตามความยินยอมของนักเรียนและผู้ปกครอง โดยไม่เป็นการบังคับ โดยวัคซีนไฟเซอร์ที่ฉีดให้แก่นักเรียนเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ และได้รับการรองรับจากองค์การอนามัยโลก โดยพบว่าได้มีเด็กนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดลพบุรีที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนกว่าร้อยละแปดสิบ ซึ่งเป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง และเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ต้องการให้นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมมากที่สุด พร้อมเน้นย้ำขอความร่วมมือผู้ปกครอง ในทุกระดับชั้นการศึกษา ให้นำบุตรหลานของตนเอง เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามกำหนด ทั้งเข็มที่สองและเข็มที่สาม ให้แก่เด็กนักเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่บุตรหลานของตนเอง ในการป้องกันการติดเชื้อในสถานศึกษา รวมถึงช่วยการลดเจ็บป่วยรุนแรงหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โน่นเลย
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรเลิก กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ